ชื่อมัดนะคะ อาศัยอยู่ประเทศเกาหลีค่ะ ตอนนี้ว่างงานค่ะ ค่ะ ตอนนั้นคิดอยากจะทำอาชีพ ก็เลยเลือกอยากทำช่างสักค่ะ เพราะว่าก็ชอบงานสักอยู่ แล้วก็เลย search Google ค่ะ แล้วก็สถาบันนี้ก็ขึ้นเป็นสถาบันแรก แล้วก็เข้ามาดู แล้วก็ รีวิวเยอะดูน่าเชื่อถือค่ะ ก็เลยเลือกมาที่นี่ วันนี้มาเรียนช่วงเช้าจะเป็นสอนทฤษฎีเกี่ยวเกี่ยวกับสัก แล้วก็ ลองสักกับแผ่นหนังค่ะ ช่วงบ่ายจะเป็นสักกับคนจริง จริงๆกดดันตั้งแต่แผ่นหนังแล้วค่ะ เพราะว่าก็มือสั่นตั้งแต่แผ่นหนังแล้ว แต่ว่าพอมาเจอคนจริงก็ยิ่งไปใหญ่เลยค่ะ แต่ก็ ตอนแรกเหมือนจะไม่ได้แต่ ก็เรียบร้อยดีค่ะ ครูช่วยด้วยค่ะ ครูดีมากค่ะ ลายสักมินิมอลจริงๆไม่ได้ต่างจากในความคิดเท่าไหร่อะค่ะ ก็คิดว่าต้องเรียนประมาณนี้เป็นลายประมาณนี้ อยู่แล้วค่ะ ก็เลย ไม่เรื่องลายเรื่อง ความยากง่ายคิดว่าทำได้ แต่พอมาจับเข็มจริงๆก็ก็แอบสั่นนิดนึงค่ะ ค่ะ อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ว่างงานเป็นแม่บ้าน ไม่ได้ทำอะไรอยากจะหาอาชีพมามาเรียนรู้ได้ค่ะ ไม่ไม่ได้ยากแค่ ส่วนส่วนส่วนตัวมัดเองเหมือนรู้สึกกดดันเหมือนรู้สึกยาก แต่พอเข้าไปข้างในครูจะช่วยรีแลกซ์ครูจะช่วย ทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้นแล้วเราแล้วเราจะเรียนรู้ไปได้เองค่ะ ขอบคุณ ที บี ซี ค่ะ
I can show you how. Take it out, take it out.